โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากพักยก เจ็ดสิบเจ็ด ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับฟุตบอลลีกกลับมาฟาดแข้งกันแล้วครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแบล็กเบิร์นอันดับ สิบเจ็ด จะเปิดบ้านเจอกับอิปสวิชทาวน์อันดับ สาม ครับแบล็กเบิร์น สี่สิบสอง แต้มจากการชนะ สิบเอ็ด เสมอ เก้า แพ้ สิบแปด นะครับเกมล่าสุดบุกเสมอมิดเดิลสโบรมา ศูนย์ต่อศูนย์ ครับตัวหลักๆชุดนี้ก็มีจอห์นบัคลีย์คุมตรงกลางนะครับแนวรุกซามี่ซีโมดิกข้างหน้าแซมกัลลาเกอร์ครับในขณะที่ม้าขาวอิปสวิชแปดสิบเอ็ด แต้มจากการชนะ ยี่สิบสี่ เสมอ เก้า แพ้ ห้า นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มา หกต่อศูนย์ เลยนะครับตัวหลักๆชุดนี้ก็โอมารีฮัตชินสัน นาธานบรอดเฮดนะครับกองหน้าคีฟเฟอร์มัวครับนัดแรกเจอกันอิปสวิชเปิดบ้านชนะ สี่สาม แน่นอนก่อนเกมเขามองอิปสวิชทาวน์บุกมาเป็นต่อนะครับสถานการณ์เนี่ยของแบล็กเบิร์นยังต้องหนีตกชั้นนะครับส่วนอิปสวิชเนี่ยตามลีดส์แล้วก็เลสเตอร์แต้มเดียวนะครับนั่นหมายความว่าถ้าชนะจะขึ้นจากฝูงทันทีแต่ว่าเกมคู่นี้พี่เจตว่าไม่ง่ายครับเพราะว่าแบล็กเบิร์นในบ้านก็หนีตายในอีวูดพาร์คนะครับวัดใจแบล็กเบิร์นมีโอกาสเอาเสมอได้ครับแบล็กเบิร์นไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับคู่ต่อมาไปที่เวลาตีสามตรงวัตฟอร์ดอันดับ สิบสาม จะเปิดบ้านเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดจ่าฝูงวัตฟอร์ด สี่สิบแปด แต้มจากการชนะ สิบสอง เสมอ สิบสอง แพ้ สิบสี่ นะครับเกมล่าสุดบุกไปเบียดชนะเบอร์มิงแฮม หนึ่งศูนย์ ครับต้องเช็คในรายของจอร์จี้ชักเวตาเซ่นะครับที่ไปช่วยทีมชาติจอร์เจียมาครับที่เหลือ สาม แนวรุกก็อิสมาอิลโคเน่ยาเซียอัสปรียากองหน้าเป็นเอ็มมานูเอลเดนนิสในขณะที่ลีดจ่าฝูง แปดสิบสอง แต้มจากการชนะ ยี่สิบห้า เสมอ เจ็ด แพ้ หก นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะมิววอลมา สองศูนย์ ครับสี่ตัวรุกอยู่กันครบนะครับซัมเมอร์วิลวิลฟริดยอนโตมาริโอรุตเตอร์กองหน้าแพทริกแบมฟอร์ดนะครับนัดแรกเจอกันลีดส์เปิดบ้านถล่ม สามศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมลีดส์บุกมาเป็นต่อแน่ครับดูแล้ววัตฟอร์ดไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับไม่ต้องหนีตกชั้นแล้วก็ไม่ได้ลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟในขณะที่ลีดลุ้นแชมป์ลุ้นเลื่อนชั้นอัตโนมัติครับช่วงนี้ฟอร์มมาดีด้วยนะครับวัดใจลีดส์เล่นดีทั้งเหย้าและเยือนครับลีดส์จะบุกมาเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้ครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสองครึ่งอีกสักคู่หนึ่งในฟุตบอลเซกุนดาสเปนนะครับบูโกสอันดับ แปด จะเปิดบ้านเจอกับเอสปันยอนรองจ่าฝูงครับบูโกส สี่สิบเก้า แต้มจากการชนะ สิบสี่ เสมอ เจ็ด แพ้ สิบเอ็ด เกมล่าสุดบุกไปแพ้ฮูเอสกามาเละ ศูนย์ต่อสาม นะครับตัวหลักๆมีอเล็กซ์ซานเชสเคอโรกับเอสปิลเฮอร์นันเดสครับเจอกับเอสปันยอน ห้าสิบสาม แต้มจากการชนะ สิบสี่ เสมอ สิบเอ็ด แพ้ เจ็ด เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเตเนริเฟ่ หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับแนวรุกมีโจเฟ่คาเลรัสพอโลซาโนกองหน้าเป็นเกตาเบลเด้ครับนัดแรกเจอกันเสมอ สามสาม ที่บ้านเอสปันยอนคู่นี้ก่อนเกมใกล้เคียงก็อาจจะมองบูโกสเหลื่อมนิดๆเพราะเป็นเจ้าบ้านนะครับแต่บอกเลยว่าเอสปันยอนฟอร์มช่วงหลังดีมากหกนัดหลังสุดชนะ สี่ เสมอ สอง ไม่แพ้ใครครับเกมแบบนี้ซื้อ สอง มุมเชียร์เอสปันยอนพี่เจตมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับ สรุป สาม คู่ในคลิปแรกนะครับ ชอบไปที่แบล็คเบิร์น ลีดส์ยูไนเต็ด และเอสปันยอนครับ ขอทุกคนโชคดีครับ บ๊ายบาย